ครับคลิปนี้มาดูเครื่องฉาย Horus นะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้งานเกือบสองปีแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้งานเกือบสองปีเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ใช้ออกงานมา หลายงานเลยนะครับ รองรับตั้งแต่จอขนาด สี่เมตรหกเมตรนะครับแปดเมตรก็ยังได้นะครับ อันนี้แต่ว่าแปดเมตรนี่แสง แสงน่าจะเริ่ม ไม่ดีเลยนะครับ รองรับพอดีน่าจะประมาณจอสี่เมตรกับหกเมตรนะครับ ภาพสวยๆครับ นี่ครับเครื่องฉาย Horus นะครับ ใช้ได้สูงสุดน่าจะประมาณไม่เกินสามร้อยนิ้วนะครับ นี่นะครับ ไม่เกินสามร้อยนิ้วนะครับผม รองรับจอขนาดหกเมตรนะครับ ประมาณหกเมตร แต่ว่าเอาไปฉายแปดเมตรก็ได้นะครับ นี่นะครับ เครื่องฉาย Horus นะครับ มาดูนะครับ สภาพการใช้งานก็ผ่านมาหลายงานแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่งได้ ถ่ายรีวิวแบบจริงจังนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง อันนี้ข้างหลังเป็นฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ มีแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ ให้เรานะครับ นี่ครับ แผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ นี่ครับ มีรูนะครับ หูฟังนะครับ แล้วก็รู เอ วี นะครับ ลำโพงในตัวนะครับ อันนี้เป็นลำโพงของ เจ บี แอล นะครับ แบรนด์ เจ บี แอล นะครับ เครื่องฉายตัวนี้นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ หนึ่งพอร์ตนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม การฉายภาพนะครับผมสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ Horus นะครับ อันนี้ใช้งานจริงนะครับ ใช้งานเกือบสองปีนะครับ เอาไปใช้ใน งานหนังกลางแปลงได้นะครับ จอหกเมตรแปดเมตรนะครับ ครับ อันนี้เป็นแสงนะครับของเครื่อง เครื่องฉาย Horus นะครับ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะครับผม วันนี้เราเริ่มฉายเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็นภาพจากเครื่องฉายนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าโหมดตั้งค่านะครับ อันนี้เราฉายล้นจอเลยนะครับ จอที่ใช้ตอนนี้เป็นจอ ประมาณสามเมตรนะครับ จอสามเมตร อันนี้จอประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ เราไปตั้งค่าการซูมใหม่นะครับ เราจะตั้งค่าซูมให้พอดีกับหน้าจอนะครับ อันนี้สามารถปรับแนวนอนแนวตั้งได้นะครับ เนี่ยเปิด auto focus ก็ได้นะครับ ถ้าใครขี้เกียจซูมก็ เนี่ยครับให้มันซูมเองนะครับ มันจะซูมให้เราเองนะครับ ปรับโหมด auto focus นะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองหา ก็จะโฟกัสสิ่งกีดขวางให้เรานะครับ หน้าจอขึ้นประมาณไหนนะครับ